กิจกรรมครั้งยิ่งใหญ่ ฉลองอายุวัฒนมงคล พระครูนิยุตรัตนวัฒน์ เจ้าคณะตำบลสระแก้ว เจ้าอาวาสวัดสระแก้ว ประธานโครงการอาโรคยาอาสม ฉลองอายุวัฒนมงคล แซยิดห้ารอบ หกสิบ ปี จัดงานมหกรรมสุขภาพ นวดตอกเส้น สมุนไพรหมอสุพัฒน์ ฝึกอบรมแพทย์แผนไทย นวดคลายเส้น ผ้าขาวม้าเงินล้าน ฝึกการวางยาสมุนไพร โดยวิทยากรผู้ชำนาญการ อบรมฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย สร้างงานสร้างอาชีพ ตลอดเจ็ดวัน ณ ลานวัฒนธรรม วัดสระแก้ว พร้อมทั้งการจัดอบรม สวดมนต์ปฏิบัติธรรม โดยพระนักเทศน์ชื่อดัง สิบสอง มกราคม พระมหาบุญช่วยปัญญาวชิโรด็อกเตอร์ เจ้าสำนักวัดวิปัสสนาดงเย็น อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี พระครูภาวนาโกศล หรือหลวงพ่อชาญธรรมชโย เจ้าวาดวัดป่าเขาล้อม อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทรา หลวงพ่อบัวเรียนพุทธสโร พระนักเทศน์สายปฏิบัติ วัดป่าสะพานสอง จังหวัดตาก ท่านเจ้าคุณพระศรีสุทธิพงศ์ เจ้าคณะอำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ พระอาจารย์ราชันอริโย พระมหาไพโรจน์จันทปัญโย เจ้าคณะอำเภอโกรกพระ เจ้าวาดวัดเทพสามัคคีธรรม ปิดท้ายรายการ ด้วยการเทศทอล์กชื่อดังของพระอาจารย์ราชัน พร้อมทีมงาน พระนักเทศนักแหล่ชั้นครู พระครูประหลัดณรงค์ฤทธิ์อุปรักขิโต วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ กรุงเทพมหานคร พิธีกรดำเนินรายการ ตระเวนคนตระเวนธรรม ร่วมเวทีตลอดงาน ร่วมรับของวัตถุมงคล สูตรตำรับวัดสระแก้ว เช่นแหวนสิริโภคา พระครูนิยุต ไม้ประคำ ขนุนพยุงรัก เสื้อชุดธรรมจารี และอื่นๆอีกมากมาย ร่วมงาน สิบสอง มกราคม ถึง สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริเวณลานวัฒนธรรม วัดสระแก้ว มีโรงทาน ร้านอาหาร บริการตลอดงาน และอย่าลืม สิบเก้า มกราคม ร่วมมุทิตาสักการะ หลวงพ่อพระครูนิยุตรัตนวัฒน์ ทำบุญเลี้ยงพระสงฆ์สามเณร ที่วัดท่าพระเจริญพรต อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ เปิดโรงทานเลี้ยงผู้คนที่มาร่วมงาน เชิญท่านสมทบทุน สร้างโรงทาน ถวายพระเณร และอุปกรณ์การเรียนการศึกษา สืบทอดศาสนทายาท ต่ออายุพระพุทธศาสนาให้มั่นคงตลอดไป